ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะที่ ที เค Racing กับป๊าป๊านั่นเอง ด้านหลังเลยเจ้ารถ จี ที อาร์ สาม คัน เรามีรถในศูนย์เราเนี่ยเยอะ วันนี้เราก็เลยอยากจะพาให้ความรู้กับพี่ๆ เกี่ยวกับว่า จี ที อาร์ เนี่ยตั้งแต่ไอ้สมัยเริ่มต้นจนปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะป๊า
Okay. ก็เรียกว่ามันเป็นวิวัฒนาการของ จี ที อาร์ ในแต่ละช่วง เราอาจจะแบ่งออกง่ายๆเนี่ยเป็นสาม generation ทั้งหมด ประเภทเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปดูถึงตรงนั้น แต่เราจะดูที่มีการเปลี่ยนแปลง
หลักๆ
หลักๆ แล้วกันที่ทำให้แบบ look เขาเปลี่ยน ก่อนที่จะเริ่มไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องประวัติของ จี ที อาร์ คร่าวๆ จี ที อาร์ เนี่ยถูกเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ปีถัดมาที่อเมริกา แล้วก็ประเทศอื่นๆทั่วไป
ก็ตามมาเรื่อยๆ
ตามมาในปี ศูนย์เก้า สำหรับ จี ที อาร์ เนี่ย คาร์ลอส กอนซึ่งถือว่าเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของนิสสันในขณะนั้น ต้องการที่จะออกผลิตภัณฑ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ ก็เลยเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนารถยนต์ จี ที อาร์ ขึ้นมา โดยผู้รับผิดชอบในการพัฒนารถยนต์ จี ที อาร์ ก็คือมิสเตอร์คาซุโตชิ มิซุโนะเป็นหัวหน้าวิศวกร หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นบิดาของ จี ที อาร์ เลย ส่วนผู้ออกแบบผู้รับผิดชอบในเรื่องการออกแบบตัวรถยนต์ จี ที อาร์ เนี่ยก็คือชิโร่ นากามุระ ซึ่งแรงบันดาลใจของนากามุระในการออกแบบรถยนต์ จี ที อาร์ ก็คือภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องกันดั้มแล้วในปี สองพันสิบเอ็ด Guinness Book ได้บันทึกโดยให้ จี ที อาร์ เนี่ยถือว่าเป็นรถที่มี สี่ ที่นั่งที่มีอัตราเร่งเร็วที่สุดในโลก คราวนี้เราลองมาดูวิวัฒนาการของ จี ที อาร์ ตั้งแต่เริ่มต้นก็กัน ก็คือ
ก็คือคันสีดำนี้ก่อนเลย
ใช่
คันสีดำนี้คือเป็นออกมาคันรุ่นแรกเลย
ใช่ ถือว่าเป็นปฐมบทของ จี ที อาร์ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเปิดตัวก็คือปี สองพันเจ็ด คันนี้เป็น ยู เค
อ๋อ นั้นมันก็จะต้องเลทจากศูนย์เจ็ดนิดนึง
ใช่ แต่ยังเหมือนกันทุกอย่าง
พอญี่ปุ่นเขามาก่อน แต่เหมือนกันแค่แค่ออกช้ากว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่ ยังถือว่าเป็น generation เดียวกัน ในการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย สมรรถนะของ จี ที อาร์ อยู่ที่แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร นี่ก็คือโฉมแรก
ก็ดูคุ้นตากันนะป้าสำหรับโฉมนี้
ใช่
เหมือนกับแต่เพราะเมืองไทยเรามีเยอะแหละ จี ที อาร์เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นบ่อยๆ
ใช่
ทั้งไม่ว่าจะเป็นโฉมแรกโฉมไหนโฉมไหนเราก็จะเห็นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่เก่า
ใช่ครับ ถูกต้องลูก
คันต่อไป
พอขึ้นมาปี สองพันสิบเอ็ด จะเริ่มมีการอัปเดตในเรื่องของระบบ Aerodynamic หลักๆ ก็คือภายนอก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างกันชนในด้านหน้า แล้วก็มีการเพิ่ม Daylight แล้วก็ diffuser หลังที่ยาวขึ้น
อืม
เพื่อให้ช่วยเพิ่มแรงกดในขณะขับขี่ด้วยความเร็ว
เราลองไปดูข้างหลังกันไหม
อ่ะ ลองดู เห็นไหม diffuser หลังเขาจะยาวขึ้นมา
อ๋อ diffuser หลังไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วก็ภายในก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อืมภายในปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
แต่ยัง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 แทบจะเหมือนเดิม
แต่ เหมือนเดิมก็คือไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ
จะเพิ่มรายละเอียดก็คือเรื่องของสีสันภายใน
อ๋อที่มันมีตัดตัดแดงดำอย่างนี้เหรอ
พวกอุปกรณ์ที่จากเดิมเป็นสีโครเมียมเนี่ยก็จะเป็นสีรมดำแทน
อ๋อ
นะแล้วก็แผงสวิตช์ปุ่มแอร์ช่องฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โดยรุ่นนี้เนี่ยนอกจากการอัปเกรดในส่วนของเรื่อง aerodynamic ก็จะมีการอัปเกรดในส่วนของเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ด้วยก็คือจากแรงม้าเดิมเนี่ยที่เป็น สี่ร้อยแปดสิบ ก็จะขยับขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสามสิบ แรงบิดที่ หกร้อยสิบแปด นิวตันเมตร
ก็ถือว่าซื้อรุ่นไหนเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่ากันมากเท่าไหร่
ใช่
แค่รักษารถดีๆรถเราก็จะใหม่ตลอดเวลาไม่ว่าจะศูนย์เจ็ดหรือหนึ่งหนึ่ง
ใช่ ซึ่ง พอหลังจากโมเดลตัวนี้เนี่ยใน generation ที่สองเนี่ยมิซุโนะซังก็ได้เกษียณผู้ที่มารับหน้าที่เป็นหัวหน้าวิศวกร ต่อจากมิซุโนะซังก็คือทามุระที่เรารู้จักกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถามอันนึงไฟมันก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
ไฟเนี่ยจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนในปี
อ๋อ
สองพันสิบสี่ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด
แต่ทำไมไฟเปลี่ยน
อ๋อก็ลูกค้าเปลี่ยน
อ๋อโอเค
ถัดมาใน generation ที่สามของ จี ที อาร์ เนี่ยหลักๆก็จะเป็นโฉมเนี่ยจะเป็นเริ่มปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่ง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนอกจากภายนอกเนี่ยที่มีการอัปเกรดในส่วนของเรื่อง Aerodynamic แล้วเนี่ยภายในก็มีการอัปเกรดใหม่ด้วย
V หลักๆเลยค่ะกระจังหน้ารุ่นแบบใหม่ V Motion ค่ะ
ใช่จะเป็น V-shape ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของนิสสันเขารุ่นใหม่
แล้วก็ไฟ daylight แบบใหม่
ใช่
ที่หน้าตาไม่เหมือนกันแต่ไอตรงนี้ก็เป็นแค่สวยงามค่ะมันไม่ได้เป็นอะไรเลย
ใช่
<laughs> แต่ก็กันชนหน้าทรงใหม่
กันชนหน้าฝากระโปรงหน้านะครับสเกิร์ตข้าง
ล้อแม็ก
แล้วก็กันชนหลังในโมเดลนี้เขาจะมีส่วนโค้งส่วนเว้ามากขึ้น
เห็นด้านในนะคะบอกเลยว่ามันไม่เหมือนตัวเก่าเลยอย่างที่แจมเคยรีวิวไปก็คือตัวเก่าเนี่ยไอคอนโซลตรงกลางเนี่ยปุ่มเปิ่มมันเยอะไปหมดเลยอันนี้ก็คือเขา
ใช่
shortcut ปุ่มมาก็เหลือแค่พอพอดีพองามพอใช้
แล้วก็ภายในก็วัสดุก็ดีขึ้น
คันนี้นี่บอกเลยว่าขาวจั๊วเป็นสีที่ไม่เหมาะกับป๊าจริงๆนั่นเลยมาดูตรงท้ายที่ป๊าบอก
นะครับ
diffuser หลัง
ก็ยังมีเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารูปทรงกันชนหลังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไป
มันเหมือนมันมีไอ้เทาๆอันนี้ขึ้นมาเพิ่มกับอันนั้นใช่ไหม่
ใช
แต่ว่าทรงมันก็จะคล้ายๆกันหน่อยนิดนึงแต่แต่ไม่ไม่ได้เหมือนคันนั้น
ใช่มันก็จะค่อนข้างจะแตกต่างขึ้นมาจากจากของเดิมเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็นอกจากภายนอกภายในที่มีการอัปเกรดมาใหม่แล้วเนี่ยในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ก็จะถูกปรับขึ้นมาด้วยเช่นกันโดยสมรรถนะเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่แรงม้า
อืม
ห้าร้อยหกสิบห้า แรงม้าและแรงบิดที่ หกร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตรก็ถือว่าเป็น generation สุดท้ายเพราะนั้นเราจะสามารถเห็นวิวัฒนาการของเขาได้
แตกต่างไม่เยอะแต่เน้นการใช้งานที่ดีขึ้นเนาะ
ถูกต้อง
รูปร่างหน้าตาเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ตั้งแต่สมัยคันดำยันคันปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแบบโอ้โห จำกันไม่ได้เลย แต่ยังไงแล้วเนี่ยมันก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนเดิม
เพราะจากจากตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาถึงปัจจุบันก็สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนี้กี่ปีแล้วตั้งแต่
ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ สิบห้า ปี ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่มีการปรับเปลี่ยน มาตามให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ จี ที อาร์ ที่วันนี้เนี่ยพากูรูขั้นเทพนะคะด้าน จี ที อาร์ มาพาชมกันตั้งแต่ จี ที อาร์ บุกเบิก ยัน จี ที อาร์ ปัจจุบัน และในอนาคตจะมี จี ที อาร์ อะไรก็ผู้บุกเบิกคนนี้ก็จะพามารีวิวกันแบบชัดๆ ง่ายๆ ไม่พูดเยอะใช่ไหมป๊าเพราะฉะนั้นนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถอย่างคันนี้ของเราเนี่ยขายเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ที เค เอฟ Premium Used Car Nissan จี ที อาร์ พร้อม warranty นะคะซื้อรถที่ไหนก็มีรถเหมือนกัน แต่ซื้อที่ที่ไว้ใจได้ และดูแลหลังการขายพร้อม warranty ในรถมือสองต้องที่เราแน่นอน
อ่าถูกต้อง
ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นรถนำเข้า หรือว่ารถ Premium Used ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้แจมกับป๊าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าอยากให้ป๊าป๊าเนี่ยพามารีวิวรถอะไรหรือรีวิวขับรถแบบไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะจัดการให้พาป๊าป๊ามารีวิวให้ชมกันแน่นอนค่ะ ยังไงคลิปนี้แจมกับป๊าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ